Three, two, one.
จ้าเอ <laughs> สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bua lanjing Channel นะคะ ก็หลังจากที่บัวหายไปนานมาก วันนี้บัวก็กลับมาแล้วนะคะ ก็ขอเท้าความก่อนว่า ตอนนี้บัวมาเรียนที่ไต้หวัน บัวก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาทำคลิป แต่ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมของบัวพอดี วันนี้บัวก็เลยอยากจะกลับมาทำคลิปนะคะ ซึ่ง เออก็เพราะว่าโควิดนะเนาะ บัวก็เลยกลับบ้านไม่ได้ บัวก็เลยต้องแบบเออหาที่เที่ยวใกล้ๆมอบัวนะ วันนี้บัวก็เลยพาทุกคนมาดูพระอาทิตย์ตกที่渔光岛นะคะ 渔光岛นี้เป็นสถานที่หนึ่งในไถหนานนะคะ ทุกคน เวลาทุกคนมาไต้หวันทุกคนอาจจะไปเที่ยวไทเปอะไรพวกนี้ใช่ไหม แต่ว่าบัวจะพาทุกคนมารู้จักกับไถหนานมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งตอนบัวมาบัวมาช้าไปนิดนึงพระอาทิตย์ตกไปแล้วครึ่งหนึ่งอ่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวบัวก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนดูนะแบบพระอาทิตย์ตกครึ่งซีกครึ่งโลกนะทุกคน ซึ่งวันนี้ขอบอกเลยว่าคนเยอะมากเพราะเป็นวันเสาร์เนาะวันหยุดคนไต้หวันเขาแบบไม่ค่อยมีโควิดอะไรอย่างงี้ก็เลยออกมากันเยอะนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวบัวจะให้ดูภาพบรรยากาศที่นี่เลยค่ะ ดูกันเลย
像什么？光圈吗？
ฮะ
相机可能看不见，用肉肉眼看。
看不到呢，这个太远了。
那个鸟啊，那个鸟。哦，他们都是穿拖鞋过来。
这只有我们这
没有没有，还有对，没有。
很漂亮。
嗯，很好，要拍吗？
哇，这里好漂亮哦！我想去看看那一边。โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลากินแล้วนะคะ บัวจะพาทุกคนไปที่ตลาดนัดหรือว่าถนนคนเดินตอนกลางคืนของไต้หวันนะคะ ซึ่งตอนแรกอ่ะบัววางแผนไว้ว่าบัวจะพาทุกคนไปที่เอ่อควาเหวียนเย่ซื่อนะคะ เป็นแบบตลาดนัดถนนคนเดินที่ใหญ่ที่สุดในไถหนานนะคะ แต่ <laughs> Google Map พาบัวมาผิดที่นะคะ พาบัวมาที่นี่ค่ะ ก็คือ武圣夜市นะคะ เพราะฉะนั้น <laughs> เราก็มาดูกันนะคะว่าที่นี่จะมีของกินอะไรน่ากินบ้าง ปกติคนมาใช่ไหมเขาก็ไม่ค่อยมาตลาดนัดหรือว่าถนนคนเดิน แต่วันนี้บัวจะพามาแบบที่ที่คนไต้หวันเขามากันนะคะ ไปกันเลยค่ะสบายสบาย อันนี้ก็เป็นตลาดนัดคนเดินของเขาเนาะ ถนนคนเดิน ตลาดนัดคนเดินอะไร <laughs> ขายหอย ขายหอย เอ๊ะ不是这个怎么叫？
炒绿炒栗子，
烤栗子。
嗯。
อืมโอเคนะคะบัวจะพาทุกคนมาดูสตรีทฟู้ดนะคะ ซึ่งบัวก็ไม่ค่อยรู้จักหรอกบัวไม่ค่อยได้ออกมาหาอะไรกินเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดู
地瓜球要吃吗？
这个怎么叫？
地瓜球，
你想要吃吗？
地瓜球哦，
应该很油吧？
可是还好吧，应该。
地瓜
要吃吗？我买了十块。
好啊好啊。
啊，
<laughs> 你你饿了吗？
一点点。
โอ้น่ากินมากเลยอ่ะโอ้
地瓜球是用地瓜做的吗？
对啊，当然是地瓜球，
紫色的是紫石吗？
紫地瓜，紫地瓜。
อ๋อ
好，谢谢哦。
试试看，试试看。
它其实不用给袋子，我们是现吃的。
地瓜球นะคะทุกคน เรามาดูกัน มันคือ地瓜地瓜怎么叫
地瓜，
地瓜
地瓜怎么叫？
มันมันในดิน
嗯？
มันม่วงเหรอทุกคน
啊，你在问我地瓜的泰文怎么说？
<laughs> 对我发疯了地瓜ก็คือมันม่วงนะคะทุกคน ซึ่งเขาเอามันม่วงเนี่ย它里面有粉吗？
呃，它就是没有粉，它是空心的，你要试试看。
อ๋อ อ่ะ好
哎，这里让你丢。
里面都没什么东西。
哦，这是空气啊，你没吃过吗？
哦，没有。
哎，很硬哎，这个本来应该是 Q Q 的，不过它有点硬啊，好土豆。
<laughs> 嗯อืมอารมณ์แบบเหนียวๆหน่อยนะทุกคนแล้วก็กินเข้าไป ข้างในไม่มีอะไรเลยกลวงๆแต่ก็อร่อยดีหวานๆเอามาดูอย่างอื่นบ้างนะทุกคน
紫色的试试看，
แฮะ
嗯，有分别吗？有感受到
ฮะ 这个有什么差别吗？
原料不一样，一个是用紫色的地瓜，一个是用普通地瓜。
อ๋อ紫地瓜สีม่วงกับสีขาวรสชาติไม่ค่อยต่างกันนะคะทุกคน或者我们要找一个吃的，然后坐着吃有吗？
呃，这边我不知道，我去大东的时候有。
对对，大东的有。แล้วนี่จะเป็นอาหารเฉพาะของไต้หวันนะคะโบรู้สึกว่าที่ไทยไม่ค่อยมีนะ อารมณ์คล้ายๆกับสุกี้แถวบ้านเราอ่ะ这个你怎么叫？
香酥鸡。
อ่านี่นะ乱拍
虾
虾
虾
都没什么虾
是小小的那种虾。
อ๋อ นี่นะคะ เพื่อนบัวก็เตียนเมี่ยน
大肠米线，
大肠米线
大，嗯，
<laughs> แล้วก็บัวก็ซื้อข้าวผัดนะคะทุกคน โอเค คราวนี้เราก็มากินกันเลย
A few moments later.
แล้วตอนนี้นะคะ บัวได้ไปเจออย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนก็คือ อันนี้นะคะทุกคน บัวจะบอกว่าตั้งแต่บัวมาไต้หวันอะบัวยังไม่เคยกินอะไรที่มีรสชาติแบบเผ็ดจริงๆอะนอกจากพริกที่บัวเตรียมมาจากที่ไทยนะแล้วอันนี้บัวกินเข้าไปคำแรกก็เผ็ดมากทุกคนไม่รู้แบบ ไม่รู้เผ็ดเพราะว่าพริกไทยในนี้หรือว่าอะไรนะทุกคนมันอร่อยมากทุกคน ต้องมากินดูนะคะทุกคนมันเผ็ดจริงๆ 大肠包小肠。哦。好硬哦，那外面好硬。
哦。
好吃。
โอเคค่ะ และนี่ก็คือคลิปการพาทัวร์แบบมั่วๆสไตล์บัวนะคะ ก็วันนี้คนค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นวันเสาร์ด้วยแล้วที่ไต้หวันก็ไม่ค่อยมีโควิดนะคะทำให้แบบคนเขาออกมากันเยอะมาก บัวก็เลยถ่ายไม่ค่อยสะดวกก็เลย ส่วนใหญ่จะแนบเป็นรูปบรรยากาศให้ทุกคนดูนะคะ เอาไว้คราวหน้าเดี๋ยวบัวจะพาทุกคนไปกินของอร่อยอะไรกันนะคะ แล้วถ้าใครอยากรู้ว่าคลิปหน้า บัวจะพาทุกคนไปกินอะไร ก็รอติดตามกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย